สำนักงานปศุสัตว์เขต 6 จังหวัดพิษณุโลก กรมปศุสัตว์ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอนำเสนอ การส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีด
เลี้ยงจิ้งหรีดอาชีพทางเลือกสร้างรายได้เลี้ยงง่ายโตเร็วราคาดี การเลี้ยงจิ้งหรีดถือเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดหนึ่ง และเป็นอีกอาชีพทางเลือกของเกษตรกรที่ต้องการมีรายได้เสริม หรือสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลย เนื่องจากใช้ระยะเวลาการเลี้ยงไม่นาน เลี้ยงง่ายโตเร็วการลงทุนไม่สูง แถมยังราคาดีอีกด้วย ฟาร์มจิ้งหรีดชุติการตั้งอยู่ที่ตำบลท่าชัย อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยมีคุณชุติการเจ้ยแจ้ว เป็นเจ้าของธุรกิจฟาร์มจิ้งหรีด ปัจจุบันเลี้ยงจิ้งหรีดจำนวน 5 โรงเรือนเป็นพันธุ์สดิ้ง ซึ่งเป็นจิ้งหรีดที่มีขนาดเล็กกว่าจิ้งหรีดทั่วไป ลำตัวมีสีน้ำตาล คุณชุติการเล่าว่า การเลี้ยงจิ้งหรีดในเชิงการค้าจะเลี้ยงในบ่อหรือกล่อง กล่องเลี้ยง1กล่องจะมีขนาดกว้าง1เมตร20เซนติเมตร ยาว2เมตร สูง70เซนติเมตร ในกล่องจะมีถาดอาหารและรางน้ำ มีวัสดุรองไข่ เช่น เศษหญ้าแห้ง ขุยมะพร้าว โดยวิธีการเลี้ยงจะนำไข่จิ้งหรีดที่อยู่ในขันจำนวน 10-15 ขัน ใส่ลงไปในกล่องเลี้ยง1กล่อง โดยไข่จิ้งหรีด1ขัน ราคาประมาณ 50 บาท เมื่อระยะเวลาผ่านไปประมาณ 7-9 วัน จิ้งหรีดจะเริ่มฟักเป็นตัว ซึ่งขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ถ้าอากาศเย็นก็จะใช้ระยะเวลาในการฟักเพิ่มมากขึ้น หลังจากนั้นจะใช้วิธีฟังเสียงจิ้งหรีด ก่อนการจับในวันที่ 45 จิ้งหรีดจะเริ่มร้อง ให้นำขันเปล่าใส่ขุยมะพร้าวนำไปวางในกล่องเลี้ยงจำนวน 10-15 ขันต่อ 1 กล่องเลี้ยง วางเป็นเวลาแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น จิ้งหรีดจะไข่ลงในขัน จึงนำขันออกจากกล่อง และสามารถจับจิ้งหรีดเพื่อขายได้ ระยะเวลาในการเลี้ยง1รอบจะอยู่ที่ประมาณ 45 วันเท่านั้นค่ะ1กล่องเลี้ยงสามารถจับจิ้งหรีดได้ประมาณ 10-20 กิโลกรัม ส่วนไข่ที่จิ้งหรีดฟักใส่ขันไว้นั้น ฟาร์มจะนำไปเพาะเพื่อขยายเลี้ยงต่อภายในฟาร์ม เมื่อเลี้ยงไปประมาณ 2 รอบหรือ 90 วัน จะมีการเปลี่ยนพ่อแม่พันธุ์ ซึ่งฟาร์มจะหาซื้อไข่จากทางภาคอีสานหรือนอกพื้นที่ เพื่อป้องกันการเกิดเลือดชิด ซึ่งจะทำให้ได้จิ้งหรีดที่มีลักษณะไม่ดี การเลี้ยงจิ้งหรีดสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คืออาหารนั่นเองโดยฟาร์มจะใช้อาหารสำเร็จรูปสำหรับจิ้งหรีดที่มีขายทั่วไปในท้องตลาด มีโปรตีนประมาณ 21% และเสริมด้วยรำอ่อนและผัก เช่น ฟักทอง ผักบุ้ง หยวกกล้วย หรือผักทุกชนิด ผสมไปกับอาหารสำเร็จรูป รำอ่อน คลุกให้เข้ากัน และให้จิ้งหรีดกินวันละ1ครั้งหรือ2ครั้ง ขึ้นอยู่กับปริมาณจิ้งหรีดในกล่องเลี้ยง และจะมีการเปลี่ยนน้ำทุกๆ7วันในการเลี้ยง1รอบจะใช้อาหารสำเร็จรูป1กระสอบต่อ1กล่องเลี้ยง ราคาอาหารกระสอบละ500 บาท ปัจจุบันฟาร์มจิ้งหรีดชุติการมีสมาชิกเครือข่ายผู้เลี้ยงจิ้งหรีดจำนวน 36 ราย จากโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ และรับซื้อจิ้งหรีดที่ต้มแล้วจากสมาชิกราคากิโลกรัมละ 70 บาท ทำให้เกิดการสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ ส่วนการขายส่ง จิ้งหรีดสดจะขายส่งในราคากิโลกรัมละ 100 บาท และขายปลีกในราคากิโลกรัมละ 120 บาท จิ้งหรีดเป็นสัตว์ที่ใช้บริโภคเป็นแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูง ปลอดสารพิษ สามารถนำไปทำอาหารได้หลากหลาย และแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อีกมากมาย โดยฟาร์มจิ้งหรีดคุณชุติการ มีผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดที่วางจำหน่าย เช่น ผงจิ้งหรีด จิ้งหรีดอบแห้ง จิ้งหรีดสด 4 กิโลกรัม เมื่ออบแห้งแล้วจะเหลือ 1 กิโลกรัมเท่านั้น นอกจากนั้นยังมีคุกกี้ กาแฟผสมผงจิ้งหรีด โกโก้ผสมผงจิ้งหรีด น้ำมันจิ้งหรีด จิ้งหรีดปรุงรส น้ำพริกจิ้งหรีด ซึ่งมีการวางขายหน้าฟาร์ม Facebook Lazada และ Shopee เชื่อไหมคะว่า 95% เป็นการส่งขายไปยังต่างประเทศ ได้แก่ประเทศสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น อีก 5% คือการขายภายในประเทศ และในอนาคต มีแผนจะทำน้ำมันจิ้งหรีดสำหรับบริโภควางขายต่อไปอีกด้วย ส่วนขี้จิ้งหรีดจะขายกระสอบละ 50 บาท 1 กระสอบ 30 กิโลกรัม เห็นตัวเล็กๆแบบนี้ใช้ประโยชน์ได้ทั้งตัวเลยนะคะ คุณชุติการยังฝากบอกอีกว่าสำหรับผู้ที่สนใจหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้ ต้นทุนการเลี้ยงครั้งแรก 1 กล่องเลี้ยงลงทุน 5,500 บาท จะมีวัสดุอุปกรณ์อาหารพันธุ์ ราคานี้ยังไม่รวมโรงเรือนนะคะ การเลี้ยงจิ้งหรีดถือเป็นการพัฒนาความมั่นคงทางอาหารของโลก สามารถใช้เป็นวัตถุดิบอาหารของมนุษย์และสัตว์ มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ต้นทุนการผลิตต่ำ และที่สำคัญยังเป็นการสร้างรายได้ สร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรอย่างมั่นคงต่อไปอีกด้วย
สวัสดีค่ะ อยากจะขอเชิญชวนนะคะ เกษตรกรทุกท่านนะคะ อยากจะให้อาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดนี่นะคะ เป็นอาชีพทางเลือกให้กับเกษตรกรนะคะ ที่สนใจนะคะ อยากจะ เลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพเสริมนะคะ ก็อยากจะให้มาลองเลี้ยงจิ้งหรีดกันดูนะคะ โดยใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่นะคะ ให้เป็นประโยชน์นะคะ อย่างเช่น โรงเก็บรกหรือห้องหรือโรงเรือนต่างๆ ที่เราไม่ได้ใช้พื้นที่แล้วนะคะ หรือว่าเราปล่อยทิ้งร้างไว้ก็ เราสามารถนำกล่องนี้ค่ะกล่องเลี้ยงจิ้งหรีดนี่นะคะ มาเลี้ยงจิ้งหรีดได้นะคะ ระยะเวลาก็ประมาณ 45 วันก็จับขายได้แล้วนะคะ ซึ่งกล่องนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณเกือบ 20 กิโลนะคะ หนูซื้ออยู่ประมาณกิโลราคากิโลอยู่ 70 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นราคาขายปลีกเนี่ยขายที่กิโลละ100ถึง120 บาทนะคะ กล่องนี้ก็จะมีรายได้ประมาณ ถ้าเป็นราคาขายส่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาทกับ 2,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเป็นราคาขายปลีกแล้วก็คือรายได้ต่อกล่องก็ประมาณ 3,000 บาท ต่อกล่องนะคะ ก็เลี้ยงไม่ง่ายก็เลี้ยงไม่ยากนะคะเลี้ยงง่าย แล้วก็ รายได้ก็ดีด้วย แล้วก็อยู่ในร่มด้วย เราไม่ต้องไปตากแดดที่ไหนนะคะ ซึ่งอยากจะขอเชิญชวนเกษตรกรนะคะ ที่สนใจนะคะ หรือว่าอยากจะหาอาชีพเสริมนะคะ ก็อยากจะให้มาเลี้ยงจิ้งหรีด โดยใช้พื้นที่ของตัวเองนะคะ ในการสร้างงานสร้างรายได้ให้ในครัวเรือนแล้วก็ให้กับชุมชนได้ค่ะ
ขอขอบคุณฟาร์มจิ้งหรีดชุติการ อำนวยการกำกับโดยนายเทวัญรัตนะ ปศุสัตว์เขต 6 ถ่ายทำโดยคณะประชาสัมพันธ์สำนักงานปศุสัตว์เขต 6